แล้ววันนี้คุณเห็นอะไรอ่ะ นอกจาก คนหนึ่งคนกลับบ้านแล้วมีความสุข ไอ้นั่นน่ะชัดเจนที่สุดแล้ว พรรคก้าวไกลพร้อมที่จะแข่งขันกับพรรคเพื่อไทยภายใต้กติกาในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ ทรงสถิตอยู่ใต้รัฐธรรมนูญ แน่นอน เรายืนยันว่าเราจะใช้วิธีการที่ถูกต้องตามกลไกรัฐสภาในการแข่งขันกับพรรคเพื่อไทยอย่างเต็มที่แน่นอน แต่เราจะไม่ใช้วิธีการที่ไม่ถูกต้อง เราจะไม่ใช้วิธีการที่สกปรก กับพรรคเพื่อไทยอันนี้ก็เป็นคำมั่นที่ผมให้ไว้ได้เลย นะครับ เราเป็นคู่แข่งขันกันแต่เราไม่ใช่ศัตรูทางการเมืองกัน เดี๋ยวนี้พอใช้คำว่าตบัดสัตว์เขาก็ จะร้อน จะร้อนตัวมากเนาะเอาว่ามันเปลี่ยนเป็นคำพูดว่าผิดคำพูดกับประชาชนกันแล้วกันนะครับจะได้รักษามารยาทสักนิดนึงนะครับ ผมตั้งคำถามว่าคุณทักษิณทำได้อย่างที่พูดไหม คุณทักษิณเป็นคนที่ทำได้ตามที่พูดถูกปะ นี่คือแบรนด์ของคุณทักษิณถูกไหม แต่เกิดอะไรขึ้นกับเพื่อไทย จุดเริ่มต้นก็ผิดคำพูดเสียแล้วถูกปะมัน มันเป็นเป็นการตัดสินใจที่ หักกับแบรนด์ของคุณทักษิณน่ะด้วยตัวเองอ่ะ มันเลยทำให้ คุณค่าของแบรนด์ของทักษิณมัน ลดทอนลงมา ผมเห็นว่า ก็ เห็น ปรากฏการณ์ทางการเมืองที่ยังอยู่ในรูปแบบเดิม ที่จะต้องดิ้นรนเป็นรัฐบาลให้ได้ ของกลุ่มการเมืองกลุ่มหนึ่งถูกไหมครับ แล้วก็ เราก็ยังเห็นปรากฏการณ์ทางการเมืองเหมือนเดิม นะครับของกลุ่มการเมืองเดิมๆ ที่ มองประชาชนเป็นแค่ผู้เลือกพอเลือกจบแล้ว ก็ไม่ต้องเกรงใจหรือสนใจเสียงเหล่านั้นอีก สุดท้ายแล้ว เขาสนใจเสียงสิบกว่าล้านเสียงที่เลือกเขาหรือสนใจการกลับบ้านของคนหนึ่งคนซึ่งวันนี้ก็ผมว่าประชาชนทุกคนก็รับรู้ดีอยู่แล้วถูกไหมครับ แล้วเราก็ได้เรียนรู้ว่า จนถึงตอนนั้นมาถึงตอนนี้ใช่ไหมครับสิบเดือนถูกไหม นะครับ หลายคนก็บอกว่าเดี๋ยวประชาชนก็ลืม การยึดมั่น กับสัจจวาจา ที่ให้ไว้กับประชาชนเดี๋ยวประชาชนก็ลืม ยุคนี้ด้วย digital footprint ที่มีอยู่เต็มไปหมดแล้วก็ผมคิดว่าประชาชนลืมยากแล้วในปัจจุบัน ทำให้เราเรียนรู้แล้วเราก็ประทับใจมากๆว่าการที่เรายืนหยัดกับสิ่งที่เรา ได้พูดได้ให้คำมั่นไว้กับประชาชนประชาชนไม่ลืมประชาชนยังคงรักและให้โอกาสพรรคก้าวไกลอยู่อย่างอยู่อย่างเหมือนเดิมจากผลโพลที่สำรวจมาในภายหลังเรายังคง ได้รับความไว้วางใจจากประชาชนในระดับที่สูงและผมเชื่อว่าถ้าผมถามประชาชนว่าอะไรที่เป็นจุดที่ทำให้ยังคงสนับสนุนพรรคก้าวไกลอยู่ผมว่าหนึ่งในนั้นคงมีหลายคำตอบแต่หนึ่งในคำตอบก็คือการยึดมั่นสัจจวาจา ที่ได้ให้คำมั่นไว้กับประชาชนผมว่าเรื่องนี้สำคัญ
สิบสี่ล้านเสียงที่ที่เลือกไปครับเอ่อ มันจะมีความสำคัญต่อพี่แล้วก็คนในพรรคยังไง
จริงๆแล้วเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับแค่สิบสี่ล้านเสียงแต่เราให้ความสำคัญกับทุกๆเสียงนะครับสิบสี่ล้านเสียงใช่แหละก็คือคนที่เลือกเราแต่โจทย์ก็คือว่าถ้าเราโฟกัสแค่สิบสี่ล้านเสียงเราก็จะไม่ชนะมากกว่านี้ณวันนี้ ผมว่าประชาชนรู้แล้วแหละว่าถ้าจะให้ก้าวไกลไปเป็นรัฐบาลต้องชนะมากกว่านี้สิบสี่ล้านเสียงไม่พอดังนั้น ถามว่า รู้สึกอย่างไรกับสิบสี่ล้านเสียงรู้สึกขอบคุณแต่เราต้องขอบคุณ ทั้ง หกสิบล้านเสียงด้วยรวมทั้งคนที่ยังไม่มีสิทธิ์เลือกเราด้วยถูกไหมเพราะ ที่เราได้มาอย่างนั้นก็มีคำศัพท์คำหนึ่งถูกไหมคือคำว่าหัวคะแนนธรรมชาติถูกไหมฮะ ก็มีหัวคะแนนธรรมชาติหลายคนที่ยังไม่ยังไม่ได้มีสิทธิ์เลือกตั้งแต่ก็เป็น ผู้สื่อสารนโยบายของเรานะครับและก็เป็นผู้ที่คอยชี้แจงนโยบายของเรานะครับเวลาที่มีความเข้าใจผิดอย่างดีมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็เรียกว่าสิบสี่ล้านเสียงเราขอบคุณแต่หกสิบล้านเสียงเนี่ย เป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญนะครับ ทั้งหมดนะครับรวมทั้งคนที่ไม่เลือกเราวันนี้บางทีผมดีใจมากๆนะครับผมเจอหลายคนเลยที่บอกว่า เสียใจมากที่ ไม่ได้เลือกก้าวไกลในคราวที่แล้วคราวหน้าจะเลือกดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราก็ต้องใส่ใจทั้งหมดแหละนะครับไม่ว่าเขาจะเคยเลือกเราหรือเขาไม่เคยหรือเขายังไม่เคยเลือกเรานะครับ
หนึ่งปีที่ผ่านมามันมันมันเปลือยภาพอะไรได้บ้างครับพี่
ผมเชื่อว่ากลุ่มการเมือง บางกลุ่มเนี่ยยังคิดว่า ขอให้ได้เป็นรัฐบาลก่อนถูกไหมฮะแล้วก็จะหาชุดคำอธิบายให้กับประชาชนได้ซึ่งณวันนี้ผมยังยืนยันว่าเขายังไม่สามารถหาชุดคำอธิบาย ที่ทำให้ประชาชนเข้าใจในการ ผิดคำพูดของเขาได้เนาะเดี๋ยวนี้พอใช้คำว่าตบัดสัตว์เขาก็ จะร้อน จะร้อนตัวมากเนาะเอาว่ามันเปลี่ยนเป็นคำพูดว่าผิดคำพูดกับประชาชนกันแล้วกันนะครับจะได้รักษามารยาทสักนิดนึงนะครับ แต่ว่าเขาอย่างวันนี้เขาก็ยังหาคำพูดที่อธิบายสิ่งนั้นกับประชาชนไม่ได้ คำตอบที่สองก็คือว่า เฮ้ยถ้าเขาขับเคลื่อนนโยบายได้ประชาชนก็จะลืมแหละว่าเขาเคยลืมการตบัดสัตว์ไว้อย่างไรถูกไหมอ้าวตายละใช้คำว่าตบัดสัตว์อีกแล้ว ลืมว่าผิดคำพูดไว้กับประชาชนไว้อย่างไรถูกไหม ซึ่งณวันนี้เนี่ยเราก็ยืนยันแล้วว่า นโยบายก็ขับเคลื่อนออกมาก็ล่าช้ามากถูกไหม อ่ะ เรามานั่งคิดดีกว่าว่าอะไรที่ทำให้การขับเคลื่อนนโยบายออกมาล่าช้า หนึ่งคือการเป็น รัฐบาลผสมถูกไหม ที่ ไม่ได้มีอำนาจ เด็ดขาดเหมือนกับไทยรักไทยในยุคที่ไทยรักไทยสองหรือไทยรักไทยหนึ่งถูกไหมฮะไทยรักไทยหนึ่งไทยรักไทยสองเนี่ยจริงๆก็เป็นรัฐบาลที่เป็นพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลที่มีอำนาจในการต่อรองสูงมากถูกไหมสามารถที่จะขับเคลื่อนนโยบายที่ให้คำมั่นไว้กับประชาชนเอาไว้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากภายในระยะเวลาที่สั้นมากเราก็เห็นผลงานแล้ว แต่ พอ คุณเป็นรัฐบาลที่ไม่ได้รับการสนับสนุนจากภาคประชาชนนะเพราะคุณผิดคำพูด คุณไม่มีประชาชนเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กแล้วในการผลักดันให้คุณมีความมั่นใจที่จะขับเคลื่อนนโยบายโดยที่ คุณกล้าที่จะทุบโต๊ะ หรือพูดยืนยันนั้นในครม.ซึ่งเป็นรัฐบาลผสม ถ้าเกิดคุณมีเสียงหนุนหลังจากประชาชนคุณยังกล้าบอกว่าเราต้องทำตามคำมั่นที่ให้ไว้กับประชาชนถูกไหม ฝ่ายพรรคร่วมรัฐบาลก็อาจจะ จำเป็นต้อง สนับสนุนแม้ว่าอาจจะไม่เต็มใจนักก็ตามเพราะไม่มีใครไม่มีนักการเมืองคนไหนอยากจะทะเลาะกับประชาชนถูกปะ แล้วก็พยายามที่จะสานฝันนะจะทำนโยบายยังไงที่ให้ พรรคร่วมรัฐบาลก็ เรียกว่าอะไรล่ะก็ได้เครดิตด้วยพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลก็ได้เครดิตมากหน่อยด้วยถูกไหม แต่ว่าพอคุณไม่ได้รับเสียงสนับสนุนจากภาคประชาชนจากประชาชน คุณไม่สามารถที่จะ ใช้พลังของประชาชนในการกดดันเชิงบวกกับพรรคร่วมรัฐบาลได้ ไอ้นี่คือเป็นปัญหาที่สอง ปัญหาที่สามก็คือ คุณละเลยที่จะแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้าง ถ้าเปรียบเทียบไทยรักไทยในยุคเก่าถูกไหมครับ ถามว่าสามสิบบาทรักษาทุกโรคไม่ใช่เป็นการแก้ไข ปัญหาทางด้านสาธารณสุขเชิงโครงสร้างของประเทศไทยเหรอ ใช่ถูกไหม ถูกไหม เอาอะไรอีกล่ะ กองทุนหมู่บ้านอย่างเงี้ย คุณไม่ได้แก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างที่เกษตรกรเข้าไม่ถึงแหล่งเงินทุนเหรอ พักหนี้เกษตรกรในยุคนั้นน่ะ นึกภาพไหมครับคุณไม่ได้แก้ปัญหาเชิงโครงสร้างที่ทำให้เกษตรกรมี ลมหายใจสามารถหายใจหายคอแล้วก็เริ่มต้นใหม่ ไม่ใช่เหรอลองดูนะคุณลองดูไทยรักไทยสมัยผมต้องชมเขานะ ปัญหาของความยากจนสมัยก่อนเป็นไงฮะอ้าวติดหนี้เยอะอย่างนั้นพักหนี้เกษตรกร เข้าไม่ถึงแหล่งเงินทุน กองทุนหมู่บ้าน ล้มคนเดียวล้มทั้งบ้าน ไปหาหมอทีไรล้มละลายทุกที มีสามสิบบาทรักษาทุกโรค ถูกไหมฮะ อ้าว ทำผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วไม่รู้จะขายใคร หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ คุณไม่เห็นการแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างของพรรคไทยรักไทยสมัยก่อนเหรอหรือกรณีคุณยิ่งลักษณ์ล่ะคุณไม่เห็นเหรอ เงินเบี้ยผู้สูงอายุที่ทำให้ผู้สูงอายุมี รายได้เล็กๆน้อยๆเอามีเรียกว่ามีเงินเลี้ยงชีพอะเดือนละหกร้อยก็เกิดอยู่อยู่ในยุคยิ่งลักษณ์พอผู้สูงอายุสามารถที่จะมีเงินเล็กๆน้อยๆในการดูแลตัวเองได้ปัญหา ครอบครัวปัญหาสังคมก็ลดลงลูกหลานก็ทำงานได้อย่างสบายใจคุณไม่เห็นการผลักดันการแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างของของ รัฐบาลไทยรักไทยสมัยก่อนเหรอ รถไฟฟ้าความเร็วสูงไม่ใช่โครงสร้างพื้นฐานที่ สร้าง ขุมพลัง ทางด้านโลจิสติกของประเทศเหรอ โครงการบริหารการจัดการน้ำเอาว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็ว่ากันไปแต่คุณไม่เห็นการแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างในการจัดการน้ำที่คุณยิ่งลักษณ์คิดเหรอ ถูกไหม จำแม้แต่จำนำข้าวเอา คุณจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็แล้วแต่ถูกไหมแต่มันเป็นการแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างอีกรูปแบบหนึ่ง นะแม้ว่าหลายท่านรวมทั้งผมอาจจะว่าการแทรกแซง กลไกตลาดอาจจะไม่ใช่ทางเลือก ที่จะทำได้ในระยะยาวซึ่งผมก็เคารพซึ่งผมก็ต้องเคารพความเห็นของผมของตัวผมเองด้วยแต่สิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่พรรคไทยรักไทยเคยคิดล้วนเป็นการแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างทั้งสิ้นถูกไหม แต่คุณเห็น นโยบายการแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างของพรรคเพื่อไทยในยุคนี้หรือยัง ยังเลย คุณกลัวอะไรอ่ะ คุณเคยทำหวยบนดินถูกไหม แล้วมัน work มากถูกไหม แม้แต่ดร.อามานสยามวาลาที่มีความคิดเห็นที่อาจจะแย้งกับนโยบายของคุณทักษิณอยู่บ่อยครั้งก็ยังเห็นด้วยกับ หวยบนดินถูกไหม แล้วทำไมพรรคเพื่อไทยยุคนี้ไม่ได้พูดถึงหวยบนดินเลย หรือว่าตอนนั้นทำไปด้วยเพราะความ innocent ไม่รู้ว่าเจ้ามือใหญ่ที่สุดของหวยบนดินคือใครแล้วตอนนี้รู้แล้ว ก็เลยไม่กล้าทำอย่างนั้นคุณเคยเห็นการเผชิญหน้า กับกลุ่มอาชญากรรมอาชญากรขนาดใหญ่ ในแบบที่พรรคไทยรักไทยกล้าหาญที่จะทำไหมวันนี้คุณเห็นสภาพของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไหม มาเฟียข้ามชาติจีนสีเทาต่างๆคุณเห็นว่า พรรคเพื่อไทยขยับเข้าไปแตะไหมล่ะ แม้แต่นโยบายการทำสงครามกับยาเสพติดในยุคไทยรักไทยก็ มีคนเห็นต่างเยอะถูกไหม ผมก็มีเรื่องที่ไม่เห็นด้วยกับเรื่องของการฆ่าตัดตอนถูกไหมแต่ มันก็ได้ผลบางอย่างถูกไหมคุณเคยคิดว่าเขาจะถอดบทเรียนด้านบวกแล้วก็ตัด ปัญหาด้านลบออกแล้วเอามาทำใหม่ในยุครัฐบาลเพื่อไทยคราวนี้ไหมล่ะ เราก็ยังไม่เห็นถูกไหม เป็นเพราะอะไรอ่ะ ถูกไหม สุดท้ายแล้วการขับเคลื่อนนโยบายก็มีแต่นโยบายที่เฉพาะหน้าทั้งสิ้น หนึ่งหมื่น บาทเงินดิจิตอล ตกลงเคยคิดว่าไม่ได้แน่ ก็อยู่ดีก็คิดว่าได้แน่ พออยู่ดีได้แน่สักพักหนึ่งเอ๊ะยังไงจะได้หรือเปล่า สุดท้ายทุกวันนี้ยัง มีข้อถกเถียงกับธนาคารแห่งประเทศไทยอยู่เลยถูกไหมณวันนี้ใครกล้าการันตีว่าได้แน่ มันเหมือนจะแน่สักพักหนึ่ง จบละคิดว่าได้แน่อ้าวอยู่ดีมีประเด็นเหมือนจะไม่ได้อีกแล้วเห็นไหม มันมีประเด็นอะไรครับเพื่อนแล้วผมตั้งคำถาม ถ้า หนึ่งหมื่น บาทดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ย มันเป็นการแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างจริงๆเหรอ มันเป็นนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นหรืออาจจะข้ามไปที่ระยะกลางต้นเท่านั้นเองนะ ไม่ได้เป็นนโยบายที่แก้ไขปัญหาความยากจน ที่โครงสร้างแบบที่ทักพรรคไทยรักไทยเคยทำเลยนะ ถูกไหม แล้ววันนี้คุณเห็นอะไรอะ นอกจาก คนหนึ่งคนกลับบ้านแล้วมีความสุข ไอ้นั่นน่ะชัดเจนที่สุดแล้ว
แบรนด์ทักษิณนะมันเคยแข็งแรงมากเป็นที่นิยมในตลาดเป็นสูง แต่วันนี้มันเหมือนไม่รู้จะเป็นจุดแข็งหรือจุดอ่อนไปแล้ว
ถามว่าความแข็งแรงของแบรนด์ทักษิณเนาะคืออะไรฮะ ทำได้อย่างที่พูด ถูกป่ะสมัยก่อนคุณทักษิณเคยถูกปรามาส ใช่ไหมว่าโอ้สามสิบบาททำไม่ได้หรอก ใช่ไหม โอ้ขายฝันทำไม่ได้หรอก กองทุนหมู่บ้านจะทำได้ยังไงอยู่ดีหมู่บ้านไอ้ไอ้จุนจะให้ได้ยังไง หนึ่งตำบลหนึ่งทุนมันจะทำได้ยังไงใช่ไหม คุณทักษิณถูกท้าทายเชิงนโยบายมาโดยตลอดถูกไหมครับ แล้วเป็นไงฮะสุดท้ายพอคุณทักษิณได้เป็นรัฐบาลคุณทักษิณทำได้ไหม ทำสงครามกับยาเสพติดชอบไม่ชอบอีกเรื่องนึงนะเอางี้ก่อนนะ นโยบายนี้ก็มีข้อติติงอยู่พอสมควร แต่ผมตั้งคำถามว่าคุณทักษิณทำได้อย่างที่พูดไหม คุณทักษิณเป็นคนที่ทำได้ตามที่พูดถูกปะ นี่คือแบรนด์ของคุณทักษิณถูกไหม แต่เกิดอะไรขึ้นกับเพื่อไทย จุดเริ่มต้นก็ผิดคำพูดเสียแล้วถูกไหมมัน มันเป็นเป็นการตัดสินใจที่ หักกับแบรนด์ของคุณทักษิณน่ะด้วยตัวเองอ่ะ มันเลยทำให้ คุณค่าของแบรนด์ของทักษิณมัน ลดทอนลงมา ถูกไหม สมัยก่อนเอาไว้นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ทักษิณสองได้คะแนนอย่างท่วมท้นจริงป่ะคุณทักษิณพูดนโยบายอะไรใน การเลือกตั้ง ครั้งที่สองใครก็เชื่อถูกป่ะเพราะเขาทำได้ในสมัยทักษิณหนึ่งมาแล้วถูกไหม แต่พอมาตอนนี้ผมมั่นใจเลยว่าเสื้อแดงหลายคนก็เชื่อคุณแพทองธาร ว่ายังไงก็คง ไม่ไปร่วมกับพรรคลุงแน่ๆถูกไหมแล้วเขาก็ผิดหวังที่สุดท้ายแล้ว ไม่รักษาคำพูดถูกไหมครับ พอตอบคำถามเนี้ยก็จะ ก็จะมีคนมาโจมตีผมอีกอะ ว่าก็วนอยู่แต่เรื่องนี้แต่เรื่องนี้มันวนอยู่ในใจของประชาชนจริงๆ และณวันนี้ เพื่อไทยเองก็ยังไม่มีชุดคำอธิบายที่ทำให้ประชาชนเข้าใจและให้อภัยได้ถูกปะ
มีคนบางคนเขาบอกว่า ไอ้การจัดขั้วไอ้จัดรัฐบาลแบบนี้ครับมัน มันเหมือนเป็นการสลายขั้วไปในตัว แต่ว่าโอเคไม่ไม่แค่ไม่มีที่
แล้วประชาชนเขาต้องการสลายขั้วเหรอ ใช่ไหม คือผมคิดว่าไอ้คำว่าขั้วเนี่ยมันไม่ได้แค่ มันไม่ได้เป็นเรื่องของการแบ่งข้างเพื่อเกลียดชังกันนะแต่มันเป็นเรื่องของแนวนโยบายอ่ะถูกไหม แล้วคุณสลายขั้วแบบนี้สุดท้ายแล้วคุณขับเคลื่อนนโยบายได้ไหมล่ะ คุณก็ขับเคลื่อนนโยบายได้อย่างยากลำบาก ใช่ไหมมันดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าผมคิดว่าไอ้การสลายขั้วต้องถามก่อนว่าประชาชนเขาอยากให้สลายขั้วจริงไหม คือสลายขั้ว คืออย่างนี้ฮะสลายขั้วไม่ใช่สลายประชาชนเนี่ย ผมเชื่อว่าประชาชนเนี่ย ไม่ได้ต้องการความเกลียดชัง ไม่ต้องการความขัดแย้งผมเชื่ออย่างนั้น แต่ประชาชนต้องการจุดยืนครับโดยเฉพาะจุดยืนทางนโยบายครับ ถ้าคำว่าสลายขั้วคือพรรคการเมืองไม่ต้องมีจุดยืนเชิงนโยบายแล้ว ไม่ต้องมีจุดยืนทางการเมืองแล้วคุณจะหาเสียงเลือกตั้งคุณจะมีป้ายนโยบายคุณจะมีการดีเบตไปเพื่ออะไร ถูกเปล่า อย่างนั้นก็ไม่ต้องหาเสียงกันแล้วไม่ต้องเอานโยบายเสนอกกตแล้วถูกไหม ดังนั้นคำว่าสลายขั้วคือ คุณ แสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างภายใต้จุดยืนที่อธิบายกับประชาชนได้ถ้าคุณจะขยับจุดยืน ไม่ใช่ว่าขยับไม่ได้แต่คุณต้องมีเหตุผลเพียงพอที่คุณจะต้องขยับจุดยืนนั้นโดยที่ประชาชนรับได้ผมยกตัวอย่างง่ายๆสมมุติว่า ก้าวไกลเกิดเป็นรัฐบาล สมมุติว่าค่าแรงขั้นต่ำอาจจะขยับขึ้นแต่ขยับไม่ได้ตามที่ให้คำมั่นไว้เพราะว่าเป็นรัฐบาลผสมผมก็ผมว่าก็ต้องอธิบายอย่างตรงไปตรงมาแล้วผมเชื่อว่าโอเคประชาชนกลุ่มหนึ่งอาจจะต่อว่าบ้างว่าทำไม่ได้อย่างที่พูดแต่ผมเชื่อว่าประชาชนส่วนใหญ่จะเข้าใจเหตุผลที่เราอธิบาย ถูกไหมฮะหรือแม้กระทั่งว่า เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถ้ามันไปไม่ถึง สามพัน ถูกไหมฮะปีแรกเราขยับไปเท่านี้ปีที่สองเราขยับเท่านี้อย่างน้อยเราขยับเพิ่มขึ้นทุกปีเพื่อให้สามารถบริหารภาระทางงบประมาณได้เพราะเราเป็นรัฐบาลผสมผมว่าประชาชนเข้าใจได้และบอกอย่างตรงไปตรงมาเขาว่าตรงไปตรงมาคือประชาชนกลุ่มนึงอาจจะต่อว่าเราว่าเราทำไม่ได้ แต่จุดยืนเดิมนะเพียงแต่เรายังไปไม่ถึงเท่านั้นเองผมว่าประชาชนเข้าใจแต่คำว่า ผมเรียกว่าเราขยับจุดยืนแต่ไม่ได้ถอนไม้หลัก แล้วไปปักอีกที่นึงอ่ะเราไม่ใช่อย่างนั้นอ่ะแต่มันขยับนิดเดียวหรือเอ็นนิดเดียวเองเพราะมันมี ความจำเป็นเนื่องจากเป็นรัฐบาลผสมซึ่งเราก็ต้องเปิดพื้นที่ให้รัฐบาลที่พรรคการเมืองอื่นเนี่ยเขาได้ขยับเชิงนโยบายบ้างถูกไหมมันต้องมี fiscal space หรือพื้นที่ พื้นที่พื้นที่ทางงบประมาณอ่ะที่ให้พรรคร่วมรัฐบาลได้ขับเคลื่อนนโยบายของเขาด้วยเช่นกันถูกไหมผมว่าประชาชนเข้าใจได้แต่ไม่ใช่ว่า ขยับไม้หลักแล้วมาปักที่เลนอีกที่หนึ่งผมว่ามันไม่ใช่ คุณจะอธิบายประชาชนไม่ได้เลยนะ
สถานะความสัมพันธ์เพื่อไทยกับก้าวไกลครับเออ ย้อนไปปีก่อนๆเนี่ยมันยังเหมือนต้องสู้กัน
ครับ
ไม่เคียงบ่าเคียงไหล่กันอยู่เลยแต่วันนี้รอยแยกมันแบบ
ก็ไม่ใช่รอยแยกนะเรายังยืนยันว่าเราเป็นคู่แข่งขันทางการเมืองแต่เราไม่ใช่ศัตรูทางการเมือง พรรคก้าวไกลพร้อมที่จะแข่งขันกับพรรคเพื่อไทยภายใต้กติกาในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ ทรงสถิตอยู่ใต้รัฐธรรมนูญ แน่นอน เรายืนยันว่าเราจะใช้วิธีการที่ถูกต้องตามกลไกรัฐสภาในการแข่งขันกับพรรคเพื่อไทยอย่างเต็มที่แน่นอน แต่เราจะไม่ใช้วิธีการที่ไม่ถูกต้อง เราจะไม่ใช้วิธีการที่สกปรก กับพรรคเพื่อไทยอันนี้ก็เป็นคำมั่นที่ผมให้ไว้ได้เลย นะครับ เราเป็นคู่แข่งขันกันแต่เราไม่ใช่ศัตรูทางการเมืองกัน นั่นหมายความว่าถ้าอนาคต พรรคเพื่อไทยปรับวิธีคิด ปรับ ความคิดเห็นทางการเมืองปรับความคิดเห็นเชิงนโยบายและสามารถให้คำมั่นที่เพียงพอกับประชาชนได้ มันก็มีสิทธิ์ที่จะมาร่วมงานกันได้ถูกไหมครับ แต่นั่น มันก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคตก็แล้วกันแต่เรายืนยันว่าเราไม่ใช่ศัตรูคู่อาฆาตกับพรรคเพื่อไทยแน่นอน
ในขณะในขณะเดียวกันแฟนฐานแฟนตีกันแบบเอาเป็นเอาตายนะครับ
ผมว่าประชาชนเขาก็มีความคิดเห็นตรงและความคิดเห็นที่แตกต่างเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาโลกคุณดูการเมืองในประเทศสหรัฐอเมริกา คนที่เชียร์เดโมแครตกับคนที่เชียร์รีพับลิกันเขาก็ถกเถียงมีวิวาทะ เป็นเรื่องปกติถูกไหมครับ มันก็เป็นความคิดเห็นนะเป็นเสรีภาพในการแสดงออกถูกไหมครับ ผมว่าเราก็ต้องเคารพถูกไหม เคารพเสียงของประชาชนบางครั้งผมก็ฟังเสียงของผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยหลายครั้งผมก็ฟังเสียงผู้สนับสนุนของพรรคก้าวไกล โอเคบางครั้งมันอาจจะมีคำพูดที่แรงไปบ้างก็สกัดออกครับแล้วเอาแต่เนื้อเอาแต่คอนเทนต์นะครับที่เป็นแก่นมาพิจารณาหลายครั้งคำด่าคำติติงของ ผู้สนับสนุนฝ่ายเราเองผู้สนับสนุนจากฝ่ายตรงข้ามฝ่ายเพื่อไทยก็เป็นประโยชน์ที่เราเอามาปรับวิธีคิดของเรา เยอะแยะไปเยอะแยะไปนะครับ
แปลว่าในในในมุมพี่วิโรจน์เนี่ยมองว่าอนาคตเนี่ยถ้าถ้าจะใช้สโลแกนนะ มีเพื่อไทยมีก้าวไกลได้ในอนาคต เป็นไปได้ไหมใช้คำนี้ได้ไหม
ผมคิดว่าเราอย่าไปยึดติดกับชื่อพรรคดีกว่า ผมว่า เรา ให้ความคือไอ้ตัวเองก็ยังยึดติดกับชื่อพรรคตัวเองยังไม่ได้เลยเห็นไหม ดังนั้นเรายึดติดเอาที่แนวนโยบายดีกว่าแล้วก็ ความรู้สึกของประชาชนว่ายังเชื่อมั่นพรรคการเมืองนั้นหรือเปล่า ถ้าประชาชนให้ความเชื่อมั่นพรรคเพื่อไทยปรับ ท่าทีที่ทำให้ประชาชนคืนความเชื่อมั่นได้แนวนโยบายไปกันได้ผมว่า มันก็ร่วมงานกันได้ถูกไหมฮะมันก็อยู่มันก็อยู่ที่เงื่อนไข ใช่ไหมฮะณเวลานั้นด้วยแต่เรายืนยันว่าเราไม่ได้เป็นศัตรูกับพรรคเพื่อไทยแล้วผมอยากเห็นการเมืองแบบเนี้ย คือถ้าเกิดเรามีประเด็นไหนที่เราเห็นต่างจากพรรคเพื่อไทยเราก็ต้องกล้าหาญที่จะเห็นต่างจากพรรคเพื่อไทยถูกไหม ประเด็นไหนที่เราเห็นตรงกันกับพรรคเพื่อไทยเราก็ต้องกล้ายืนยันว่าเราก็เห็นตรง กับพรรคเพื่อไทยแต่อาจจะมีบางประเด็นที่เห็นแตกต่างกันคืออะไรก็ว่ากันไปไม่ใช่ว่าพรรคเพื่อไทยซ้ายเราต้องขวาอยู่เสมอหรือว่าพรรคเพื่อไทยขวาเราต้องซ้ายพรรคเพื่อไทยหนึ่งเราต้องศูนย์ นะครับ นะก็ผมว่าเราก็เราก็ตรงไปตรงมาแบบนี้เราคิดว่าอะไรมันเป็นประโยชน์ที่สุดเราก็กล้าหาญเราก็เราคงไม่ได้เอามาใส่ใจหรอกครับว่าพรรคเพื่อไทยคิดยังไงแล้วเราต้องคิดตรงกันข้าม เราใส่ใจในประเด็นนั้นดีกว่าว่า อะไรที่มันเกิดประโยชน์กับประเทศชาติเกิดขึ้นเกิดประโยชน์กับประชาชน ท่าทีตรงไหนหรือว่าการตัดสินใจอย่างไรเนี่ยมันเกิดประโยชน์กับตรงนั้นมากกว่าเราก็ซื่อสัตย์กับการตัดสินใจ ถ้าบังเอิญว่าตรงกับพรรคเพื่อไทยมันก็ตรงกันบังเอิญว่าต่างกันเราก็ต้องกล้าหาญที่จะต่างกันเท่านั้นเอง